มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
วันนี้จะมาเล่าเรื่องซีรีส์ล่าสุดของโบกอมมี่แล้วก็จะเป็นซีรีส์สุดท้ายก่อนที่โบกอมจะต้องเข้ากรมไป
ใช่ โบกอมจะเข้ากรมไปวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ เรื่องสุดท้ายที่ถ่ายไว้ก็คือ Record of Youth หรือว่า
เส้นทางดวงดาว
เส้นทางดาว <laughs> Netflix ตั้งชื่อประหลาดอีกแล้ว
นั่นน่ะสิทำไมไม่เป็นเส้นทางสู่ดวงดาวล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็
เส้นทางดาว
ระหว่างที่โบกอมมี่เข้ากรมนะ เราจะมีซีรีส์ให้ดู 3 เรื่อง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่ถ่ายเอาไว้ เพิ่งจะปิดกล้องไปเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมนี้เอง
ค่ะ
เนื้อเรื่องก็คือว่าโบกอมเนี่ยเป็น นายแบบที่อยากจะมีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง
จ้ะ
ชื่อซาเฮยจุน
จ้ะ
ส่วนนางเอกเนี่ยเป็น makeup artist มีความฝันอยากจะเป็นที่สำเร็จประสบความสำเร็จโด่งดังเหมือนกัน ก็คือ
ในฐานะ makeup artist
ใช่เป็นเรื่องของการตามหาฝัน ก็เลยชื่อเรื่องเส้นทางดาว
อ๋อ
เส้นทางแห่งดวงดาว นางเอกเนี่ยก็คือเป็นติ่งของพระเอกเป็นติ่งโบกอมมี่อยู่ เพราะว่ากอมมี่นี่คือเป็นนายแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะแอบฟินๆนะชีวิตติ่ง complete เพราะว่าพระเอกกับนางเอกเนาะ ก็จะเป็นแนวแบบว่า romantic comedy แล้วก็มีเส้นเรื่อง ทีนี้เนี่ยนางเอกก็คือพัคโซดัม
คนที่เล่นเป็นเจสสิก้าในปรสิตในหนังเรื่องปรสิต
ใช่ ก็เป็นอาหมวยน้อยที่โด่งดังมาจากหลายๆเรื่องนะคะ
ใครที่อยากรู้เรื่องย่อของปรสิตก็ดูได้ตามลิงก์นี้นะคะบนหัวนี้
ซึ่งจากคลิปเบื้องหลังแล้วก็ภาพ Official ที่ปล่อยออกมานะคะ คือบอกได้ว่า 2 คนนี้คือเคมีดีมาก ก็รอดูกันได้ ฉายทาง Netflix เริ่มวันที่ 7 กันยายนนี้ใกล้แล้ว เวลา 1 ทุ่มจันทร์อังคารนะคะ
อ่ะ
<laughs> จบแค่นี้
จบแบบนี้ง่ายๆโอเค
ก็แฟนคลับโบกอมมี่ก็ไปเจอกันได้นะ เราก็จะไปดูเหมือนกัน
บ๊ายบาย